สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐนีคำสิริชื่อเล่นนัทค่ะ อายุ 24 ปีแล้วค่ะ มาลงคอร์สเพิ่มความสูงกับทางคลินิกเจี้ยนอิ่วเมื่อปีที่แล้วค่ะ หนูมีประจำเดือนครั้งแรกเมื่ออายุ 12 ปีค่ะ หลังจากนั้นความสูงหนูก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย รู้สึก คือตอนนั้นน่ะอายุสูงแค่ 154 เซนค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเตี้ยมากและไม่มั่นใจเลย พยายามออกกำลังกายทานอาหารเสริมก็ไม่สูงขึ้น จนเพื่อนแถวบ้านแนะนำให้รู้จักกับทางคลินิกเจี้ยนอิ่วค่ะ ก็เลยลองมาปรึกษาดู ก็ตอนแรกคิดว่าคงหมดโอกาสแล้ว แต่คุณหมอบอกว่ายังพอพัฒนาได้อยู่ แต่ก็คงไม่เท่ากับเด็กๆอะค่ะ ก็หนูก็ทำใจค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะที่สูงขึ้น ตอนทำอะหนูบอกคุณหมอว่าอยากได้ 160 ค่ะ แต่คุณหมอบอกว่า ยากค่ะ แต่ก็จะพยายามค่ะ ตอนนี้หนูก็ได้ความสูงเพิ่มมา 5 เซนค่ะ หนูรู้สึกว่าพอใจมาก คือหนูสูง 159 เซนแล้วค่ะ ก็เลยขอขอบคุณทางคลินิกเจี้ยนอิ่วมากนะคะ แล้วก็ขอแนะนำเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาปรึกษาดูค่ะ ขอบคุณค่ะ